สวัสดีนะครับ ก็กลับกันมาอยู่ในเกม World of Warships blitz อีกครั้งหนึ่งวันนี้ก็กลับกันมาอยู่กับ ไอ ดี Test เหมือนเดิมนะครับ วันนี้มาอยู่กับการรีวิวเรือบรรทุกเครื่องบินอ่า ที่สิบสายวิจัยญี่ปุ่นนะครับอ่า Hakuryuu นะครับวิเวียผมเคยรีวิวไปแล้วเนาะวันนี้มารีวิวในส่วนของ Hakuryuu กันบ้างนะครับ โอเคไม่เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ ผมก็จะเทียบระหว่าง Hakuryuu กับมิดเวย์เลยเนาะทั้งคู่นะครับเรือสายวิจัยทั้งสองลำอ่ะ ไม่มี skill ทั้งคู่ นะครับ อ่าต่อมานะครับเลือดมาดูเรื่องแรกเลือดเลือดของ Hakuryuu น้อยกว่านะครับ กันน้ำกันไฟน้อยกว่าเกราะกัน damage กระสุนน้อยกว่านะครับแล้วก็เกราะกันตอร์ปิโดน้อยกว่านะครับต่อมาเนาะเรื่องความคล่องตัวความคล่องตัว Hakuryuu คล่องตัวกว่านะครับทั้งเรื่องความเร็วเรื่องการเลี้ยวนะครับแต่การออกตัวช้ากว่าเล็กน้อย ต่อมาปืน ปืนนะครับปืนก็ต่างกันนิดหน่อยนะครับปืนไม่ต้องไปสนใจเยอะนะครับสำหรับเรือเครื่องบินมันไม่ค่อยได้ใช้เนาะแต่อันที่จำเป็นนะครับคืออันนี้ กลุ่มเครื่องบินนะครับในส่วนของโคกลุ่มเครื่องบินว่ามีอะไรบ้างของตัวเรือทั้งสองลำนะครับ อ่าของ Hakuryuu Hakuryuu จะมีเครื่อง bomb ทั้งหมดสามสิบลำน้อยกว่ามิดเวย์หกลำนะครับมิดเวย์มีสามสิบหก แล้วมีสองกองนะครับกองละสามลำนะครับซึ่งต่างกับมิดเวย์มิดเวย์มีสองกองแต่กองละห้าเลยนะครับของมิดเวย์มิดเวย์โหดกว่าเยอะเลยนะครับเครื่อง bomber เนาะ แต่การเตรียมเครื่องนั้นเครื่อง bomb ของ Hakuryuu เตรียมไวกว่านะครับแต่ damage นั้นต่ำกว่านะครับ damage ลูกละพันสามเองแต่ของมิดเวย์ลูกละสองพันเนี่ย ห่างกันเยอะเลยนะครับแล้วก็เลือดเลือดของเครื่องบินทิ้งระเบิดของ Hakuryuu น้อยกว่านะครับโอกาสติดไฟก็น้อยกว่าเช่นกัน ทีนี้มาดูในส่วนของต่อมานะครับจุดเด่นของเรือบรรทุกเครื่องบินญี่ปุ่นเนาะเครื่องตอร์ปิโดนะครับเครื่องตอร์ปิโด มีทั้งหมดสามสิบลำนะครับมิดเวย์มีแค่ยี่สิบเจ็ด แล้วก็ของ Hakuryuu มีสองกองนะครับกองละสี่ลำนะครับกองละสี่ลำ เนาะ อ่าเตรียมเครื่องนั้นจะอยู่ที่ ห้าจุด หนึ่งศูนย์ วินาทีนะครับเร็วกว่ามิดเวย์แค่ ศูนย์จุดหนึ่ง วิเองนะครับเลือดของเครื่องตอร์ปิโด bomber นั้นน้อยกว่ามิดเวย์ประมาณร้อยหนึ่งนะครับแต่ อ่า damage ตอมันจะเยอะกว่านะครับแล้วก็โอกาสน้ำท่วมมันก็สูงกว่าด้วยนิดนึงนะครับ อ่าอย่างสุดท้ายนะครับเครื่อง fighter นะครับเครื่อง fighter ของ Hakuryuu มีสองกองมิดเวย์มีกองเดียวนะครับแต่ของ Hakuryuu สองกองมีกองละลำไอ้กองไม่ใช่กองลำพูดผิด กองละสามลำอ่ากองละสามลำขออภัยด้วยนะครับ เลือดน้อยกว่านะครับแต่ fighter damage ถามว่าเยอะกว่าไหมไม่นะครับ fighter damage ก็คือเวลามันเวลามัน dogfight กันอะ damage มันจะคิดจากตรงนี้นะครับซึ่ง Hakuryuu มันจะน้อยกว่ามิดเวย์นะครับแต่ว่าเนื่องด้วยว่ามันมีสองกองนะครับ damage ตรงนี้มันน่าจะคูณสองด้วยเพราะฉะนั้น ถ้า fighter ของ Hakuryuu โดนลุมนะครับคือ Hakuryuu ไปลุมกับมิดเวย์มิดเวย์มักจะแพ้ถ้าลุมนะครับโดยที่ไม่มีเรือพื้นน้ำมายุ่งนะ ส่วนใหญ่ Hakuryuu จะ dogfight ชนะ Midway แต่บางกรณี Midway ก็ชนะได้นะครับอ่าบางกรณี Midway ก็ชนะได้ เช่น มีการอัพ skill บางอย่างเพิ่มขึ้นมา อย่างเช่นมันจะมี skill ช่องหนึ่งอะครับของไอตัวส่วนเสริมเรือ มันอัพแล้วเพิ่มเกี่ยวกับเรื่องประสิทธิภาพการ dogfight นะครับ อันนี้ก็ถ้าเพิ่มมาบางทีก็จะชนะได้นะครับ หรือมีเรือพื้นน้ำด้วยปัจจัยหลาย ๆ อย่างทำให้มีโอกาสที่ fighter ของ Midway จะชนะ Hakuryuu ได้เช่นเดียวกันนะครับ ทีนี้ต่อมา เอ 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 เนี่ยของ Midway จะมากกว่าในส่วนของตัวระยะใกล้ แต่ระยะไกลเนี่ย Hakuryuu ระยะมันจะได้เยอะกว่านะครับ อ่า แล้วสุดท้ายค่าพรางตัวนะครับ พรางตัวของ Hakuryuu พรางดีกว่า ทีนี้มาดูส่วนเสริมเรือนะครับ ส่วนเสริมเรือเนี่ย อ่า ของช่องแรกอ่ะอ๋ออันนี้ผิดอันขออภัย อันนี้ไม่ใช่ อันนี้ของ Midway ที่โทษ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 ผิดลำอ่าลำนี้ลำนี้นี่นะครับของ Hakuryuu Hakuryuu นะครับ ช่องแรกแนะนำว่าเพิ่มไปเลยนะครับ เครื่องอย่างละ สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ต้องเอาอ่าการเตรียมเครื่องเร็วขึ้นนะ เพราะว่าเครื่องญี่ปุ่นค่อนข้างเตรียมไวอยู่แล้วนะครับ หรือใครอยากจะให้เตรียมไวขึ้นก็เอาอันนี้ก็ได้นะครับ ช่องสองเนี่ยแนะนำว่าให้เอาอันนี้นะครับเนี่ยแหละลดโอกาสติดไฟ แล้วช่องสุดท้ายเนี่ยจริงๆช่องสุดท้ายอ่ะมันมันได้เกือบทุกอันเลยนะ ไอ เอ ก็ได้นะครับเลี้ยวก็ได้ลดค่าพรางก็ได้นะครับ แต่ไอ้เร่งอ่ะไม่ต้องนะครับ แต่ผมแนะนำว่า Hakuryuu อ่ะ แนะนำว่าให้อัพไม่อันนี้นะครับ ก็อันนี้นะครับ หรือไม่ก็ เอ เอ ก็ได้นะครับผมอ่ะต่อมา ผู้การนะครับผู้การอ่าอันนี้เป็นผู้การพิเศษนะเพราะมันจะต่างกับผู้การปกตินี้ลิกหนึ่งในบาง skill นะครับอ่า skill ที่ต่างนะครับ คือ skill แถวที่ห้า นะครับห้าเนี่ยจริงๆอ่ะห้าผู้การคนนี้มันไม่มันมันมันใช้อันนี้ไม่ได้นะครับ ก็ใช้อันแรกไปแทนนะครับ อันที่หกอันที่หกอ่ะมันเลือกได้สองอันเลยนะครับ คือ ซี วี นะของ ซี วี นะครับ ไม่อันนี้ก็อันที่สามนะครับ แต่ส่วนใหญ่ผมชอบอัพอันสามมากกว่า แต่ของผู้การคนนี้มันบวกเยอะกว่า ปกติมันบวกเปอร์เซ็นต์เดียวนี่มันบวก สองเปอร์เซ็นต์ ก็อ่ะงั้นเอาอันนี้ละกันนะครับ ช่องที่เจ็ดตามนี้เลยนะครับ ช่องที่แปด ช่องที่แปดห้ามอัพตามมันนะ ช่องที่แปดให้อัพมาที่สามนะครับ ของผู้การคนนี้นะ ช่องที่เก้า ช่องที่เก้าเอาสุดเอาอันสุดท้ายอันที่สามนะครับ ช่องที่สิบเอ็ดอันแรกนะครับ สิบสองเนี่ยอยู่แล้วนะครับเรือบรรทุกญี่ปุ่นแนะนำอันที่สองไปเลยนะครับ เนี่ยต่อมา ในส่วนของ Elite Bonus นั้นลำนี้ผมเลือกในส่วนของเพิ่ม damage ตอร์ปิโดไปเลยนะครับเพิ่มตอร์ปิโดเพิ่ม damage เพิ่มตอร์ปิโดนะครับไม่เอาไม่แนะนำอันแรกเพราะว่าเรือเรือส่วนใหญ่มันไม่ได้ไปโดนอะไรแล้วยกเว้นว่าโดนบุกเข้ามาระยะประชันกระชั้นชิดอะไรเงี้ยค่อยว่ากันอีกที นะครับ โอเค อ่าอันนี้ก็คือเป็นในส่วนของ Hakuryuu นะครับโอเคนะครับ Hakuryuu ก็จะเป็นลำสุดท้ายละที่ผมจะรีวิวในส่วนของเรือบรรทุกเครื่องบินณตอนนี้นะณตอนนี้ที่มีนะครับเดี๋ยวรอเรือบรรทุกเครื่องบินอังกฤษเข้ามาก่อนเดี๋ยวผมจะทยอยรีวิวให้นะครับสำหรับเรือบรรทุกเครื่องบินช่วง tier สี่ผมจะไม่รีวิวนะครับเพราะว่ามันมันไม่ค่อยมีอะไรนะครับของสายเรือบรรทุกเครื่องบินนะแต่ตอนนี้คือรีวิวลำนี้เป็นลำสุดท้ายละสำหรับสายเรือบรรทุกเครื่องบินสายวิจัยนะครับผมอ่าโอเคครับไปเดี๋ยวไปดูสไตล์การเล่นลำนี้กันนะครับว่ามันสนุกยังไงนะครับคือจะบอกว่าลำนี้สนุกที่สุดละในบรรดาเรือบรรทุกเครื่องบิน tier ไม่ใช่ tier สิในบรรดาเรือบรรทุกเครื่องบินญี่ปุ่นทั้งหมดนะครับของ สายญี่ปุ่นนะไม่นับเรือพรีเมียมนะครับลำนี้ถือว่าสนุกสุดแล้วแต่ว่าเครื่องจะคุมยากนิดนึงนะครับโอเคครับไปเชิญรับชมกันได้ครับ
戦闘機体発進。爆撃機体出撃。爆撃機体発艦。雷撃機体出撃。雷撃機体発艦。目標を確認。味方チームが海域を占拠した。目標攻撃。敵艦撃沈。味方チームが海域を占拠した。戦闘機体発進。戦闘機体発艦。爆撃機体出撃。爆撃機体発進。雷撃機体発艦。雷撃機体発進。味方チームが海攻撃開始。敵魚雷を確認。爆撃機体出撃。爆撃機体発進。目標攻撃。雷撃機体発艦。雷撃機体出撃。
よろしく頼む。
敵チームが海域を占拠した。敵艦を撃沈。爆撃機体発進。魚雷だ。敵機接近。戦闘機体出撃。戦闘機体発艦。雷撃機体出撃。雷撃機体発艦。爆撃機体発進。爆撃機体出撃。攻撃開始。敵機接近。敵機接近。敵機接近。目標攻撃。敵機接近。我々のチームが勝ちそうだ。敵魚雷を確認。味方チームが海域を占拠した。爆撃機体発進。雷撃機体発艦。爆撃機体発進。雷撃機体出撃。攻撃開始。敵を撃沈。攻撃開始。